ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพาชมอโกลนีมากอใหญ่ๆ จัดใหม่ในสวนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ต้นอโกลนีมาเป็นไม้ใบทรงพุ่มนะคะ ที่มีสายพันธุ์แยกย่อยแตกแขนงออกไปแบบนับไม่ถ้วนค่ะ ที่สวนที่ย่าย่าปลูกไว้ก็มีหลายชนิดเหมือนกันนะคะ วันนี้จะนำมาให้เพื่อนๆดูในกระถางที่เป็นกอใหญ่ๆนะคะ ย่าย่าจะเจาะรูกระถางอโกลนีมานะคะ เพื่อใส่ลวดแขวน นำไปแขวนในสวนที่เดิมนะคะ แต่เปลี่ยนการวางกระถางค่ะ จากเดิมๆเราวางลงที่พื้นนะคะ คราวนี้เราเปลี่ยนมาแขวนบ้างค่ะ อโกลนีมามีความสวยงามอยู่ที่ใบนะคะ จนได้รับฉายาว่าราชาไม้ใบ มีคุณสมบัติเป็นไม้ฟอกอากาศ ช่วยดูดซับสารพิษ เจาะรูทุกกระถางที่ต้องการใส่เหล็กเพื่อแขวนนะคะ เนี่ยใช้หัวเรงเนี่ยนะคะ เสียบไฟอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เจาะรู เมื่อเหล็กมีความร้อนก็เจาะรูเข้าไปที่กระถางพลาสติกค่ะ ใช้ลวดแขวนต้นไม้2เส้นคู่นะคะ เพื่อรับน้ำหนักอโกลนีมาค่ะ นำไปแขวนในสวนค่ะ อุ้ย เจอตัวอะไรนอนอยู่นี่ นอนนิ่งให้เรายกไปยกมา คงสบายละสินะ อโกลนีมาเพชรน้ำหนึ่งที่มีเชือกสีแดงนั้นเป็นกระถางเดิมนะคะ ที่แขวนไว้นานแล้ว วันนี้ทำเพิ่มมาใส่ลวดอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่เชือกสีแดง อโกลนีมาเป็นไม้ใบสวย ต้องการน้ำระดับปานกลางนะคะ ควรรดน้ำสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง แต่ถ้าหากว่าเป็นเวลา อากาศร้อนมากนะคะ รดน้ำได้ถึง 1-2 ครั้งต่อ 1 วันค่ะ รดน้ำเยอะๆไม่มีปัญหานะคะ แต่อย่าให้น้ำท่วมขัง ที่รากหรือที่ลำต้นนานๆนะคะ เพราะต้นจะเฉาและเน่าเปื่อยได้ง่ายค่ะ การรดน้ำควรฉีดให้ทั่วทั้งใบนะคะ ไม่ใช่ฉีดน้ำหรือรดเฉพาะในกระถาง เพราะอโกลนีมามีใบมาก ใบจะคายน้ำได้เยอะ เพราะฉะนั้นควรฉีดน้ำที่ใบให้ชุ่มค่ะ ต้องการแสงค่อนข้างน้อย ควรปลูกที่ร่มรำไร หรือพรางแสงไว้ที่หลังคาค่ะ ชอบดินร่วนซุย ระบายน้ำ และระบายอากาศได้ดี ต้นก็จะโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ควรใส่ปุ๋ยคอก หากเราใช้ปุ๋ยคอกนะคะ เดือนละ1ครั้ง หรือถ้าเราใช้ปุ๋ยละลายช้า 2-3 เดือนต่อ1ครั้งค่ะ เวลารดน้ำควรผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลงในน้ำสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ จะช่วยลำต้นเติบโต ใบใหญ่ ใบแข็งแรง ศัตรูพืชไม่มารบกวนค่ะ ควรใช้ปุ๋ยละลายช้าสลับกับปุ๋ยคอกนะคะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยละลายช้าอย่างเดียว ต้นสวยก็จริงอยู่นะคะ แต่ดินในกระถางจะแน่นค่ะ เมื่อเราใส่ปุ๋ยคอกจะทำให้ดินโปร่งและดินร่วนขึ้น และหากดินในกระถางลดน้อยลง เราอาจจะเติมใบก้ามปูผุหรือใบก้ามปูหมักลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ส่วนปุ๋ยมูลไส้เดือนนั้นก็ใส่บ้างเพื่อเป็นการบำรุงดินนะคะ ให้ดินในกระถางมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราจะใส่ช่วงไหนก็แล้วแต่ความเหมาะสมของเรานะคะ ให้สังเกตต้นไม้ ถ้าต้นไม้อุดมสมบูรณ์เราก็อาจจะเว้นระยะไปนิดนึง ถ้าดูต้นไม้ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยสดเท่าที่ควร ก็อาจจะเติมปุ๋ยมูลไส้เดือนให้ค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ตามวัตถุดิบที่เรามีค่ะ เพราะวัตถุดิบแต่ละชนิดสามารถชดเชยแทนกันได้ค่ะ อาจจะไม่เหมือนนี้นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แสงแสงทอง สวนสัตว์